มีนะ มันต่ำ book เยอะจนสุดท้ายมาประกาศบอกเจ๊งแล้วเต็มไปหมดเลยนะหุ้นประเภทนี้นะครับ ก็อย่างชื่อหุ้นอะไรอะยานาพันธ์อย่างเงี้ยผมก็เคยเกือบหลวมตัวไปดู ต่ำ book มากๆนะสุดท้าย rehab ไปเลยนะครับ แล้วเพโทสกี้ก็บอกว่าเอ้ยหาหุ้นที่มันต่ำ book มากๆ แล้วก็มาใส่สกอร์เก้าข้อนี้ซะ ใส่ให้ครบเก้าข้อซะออกมาได้กี่สกอร์ก็เรียงลำดับเลย สมมุติมีหุ้น สิบ ตัวใช่ไหมครับ ที่ต่ำ book มากๆเพลโทสกี้บอกว่าเฮ้ยให้มาลองดูนะ แล้วก็ผ่านข้อ หนึ่ง ติ๊กหนึ่งคะแนนผ่านข้อ สอง ติ๊กหนึ่งคะแนนรวมกันให้หมด แล้วก็มาดูว่าตัวไหนสกอร์เยอะสุดก็เล่นตัวนั้นนะครับ ข้อหนึ่งนะครับยกตัวอย่างข้อหนึ่งบอกว่าให้ดู net income นะฮะดูบรรทัดสุดท้ายเลย ไม่ต้องดูอะไรมากมาย ดูบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ ใส่หนึ่งคะแนนซะถ้า ปีก่อนกำไรสุทธิเป็นบวก ก็คือไม่ได้ขาดทุนต่ำ book จริง แต่ว่ากำไรไม่ได้ขาดทุน นะครับยกตัวอย่างข้อที่สองนะครับตัว operating cash flow หรือตัวกระแสเงินของเขานะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็น better earning grade นะฮะมันจะแบบ ดูให้มากกว่าในเรื่องของ net income นิดนึงอีกขั้นหนึ่งนะครับบอกว่าให้ใส่สกอร์หนึ่งซะถ้าปีก่อน cash flow เป็นบวก นะครับก็เท่านั้นเองนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆข้อสาม return on asset หรือที่รู้จักกันคือ อาร์ โอ เอ นะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้วัดเหมือนกับความสามารถในการทำกำไรของเขา profitability นะครับ ใส่สกอร์หนึ่งซะถ้าปีก่อน อาร์ โอ เอ มันมากกว่า อาร์ โอ เอ ของปีก่อนหน้าอีกทีหนึ่ง นะฮะข้อสี่ quality of earning นะครับ อันนี้ก็บอกว่าใส่หนึ่งซะถ้าปีก่อน operating cash flow มากกว่า net income นะครับก็ไล่ไปเรื่อยทั้งหมดเก้าข้ออันนี้ gross margin บอกว่าใส่หนึ่งถ้า gross margin เฉลี่ยทั้งปีนะมากกว่าปีก่อน นะครับอันนี้ก็บอก asset turnover ข้อเก้าข้อท้ายถ้าตัวเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มขึ้นของยอดขายเกินกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นของตัว total asset ของสินทรัพย์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เขาใช้กรองหาหุ้นที่ต่ำ book แต่ว่า เรียกว่าดูดีนะฮะดูดีแล้วก็ต่ำ book นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีของเขานะครับ จบนะฮะวิธีที่หนึ่ง สองเนี่ยใส่ scoring ง่ายๆนะครับ เกินสิ่งที่ต้องการใส่หนึ่งไม่เกินสิ่งที่ต้องการศูนย์นะครับ วิธีที่สามอันนี้คนสามคนนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ สามคนนี้ก็เป็นพวกนักวิชาการนะฮะไม่ใช่เป็นพวกนักลงทุนแบบสองคนนี้นะครับเกรแฮมกับเพลโทสกี้นี่เป็น เรียกว่าเป็นเป็นมือมืออันดับต้นๆมือวางต้นๆนะฮะของพวกการลงทุนแต่ว่าไอ้สามคนนี้ชื่ออะไรแวนเดอร์ฮาร์ทสลัปเปอร์ and ดิสนะฮะสามคนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมย่อๆนะฮะผมไม่รู้เขาเรียกอย่างนี้เปล่าผมย่อมาเองว่า เอช เอส ดี สามคนนี้เป็นพวกนักวิชาการ นะครับ สามคนนี้เขาบอกว่าเฮ้ย แนะนำวิธีใหม่กันดีกว่านะครับว่าเราลองดูไหมล่ะว่า ถ้าคุณ เหมือนกับเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในการเอาตัวตัว quant factor นะตัว factor กับ factor มาบวกกันเนี่ย อย่าง price to book หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า พี อี สิบจุดสอง เท่าอะไรเงี้ยเขาบอกมันบวกกันตรงไม่ได้บวกกันดื้อๆไม่ได้มันคนละเรื่องนะครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยก็ง่ายๆเลยนะ ใช้หลักสถิติแบบง่ายๆเลยบอกว่าให้ทุกตัว standardize หรือ normalize มันซะ ในกลุ่มสมมุตินะฮะหุ้น SET Index ห้าร้อย ตัวนะครับ คุณก็เรียงลำดับมาเลยตัว price to book ของหุ้นที่หนึ่งถึงห้าร้อย แล้วก็ normalize มันซะในกลุ่ม ห้าร้อย ตัว อันนี้ไม่ใช่ย้อนหลังแล้วทำซีรีส์แล้วนะครับ เป็น normalize ในกลุ่มเซตณวันเดียวกันนะครับ เป็น cross sectional นะครับ เป็นภาคตัดขวางนะครับ ก็คือ normalize มันซะเสร็จแล้ว พอ normalize มันซะ โอเค factor ที่หนึ่ง พี อี factor ที่สอง P book factor ที่สาม momentum มันบวกกันได้แล้วอ่ะ มันเป็นค่ามาตรฐานเดียวกัน ก็บวกกันซะนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า quant factor แต่ละตัวไม่สามารถนำมาบวกกันได้โดยตรงนะครับ แล้วก็เราอันนี้สำคัญนะครับ เราไม่อาจระบุได้โดยตรงนะครับว่าค่า factor ของแต่ละตัวสูงหรือต่ำถ้าเราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆณเวลาเดียวกัน นะครับ เหมือนกับว่า ผมยกตัวอย่างนะฮะคุณบอกว่า พี อี เกิน สิบ พี อี สิบสอง เท่า สูงไม่เอาแล้วตามหลัก เราต้องลงทุนต่ำกว่า พี อี สิบ เท่า แต่บังเอิญตลาดมันเป็น bull นะครับ ตัว risk premium ของตลาดมันต่ำมาก เพราะว่าความเสี่ยงตลาดต่ำสุดๆเลย ตอนนี้ตลาดแบบสุดยอดเป็น bull market สุดๆ พี อี ทั้งตลาด พี อี เฉลี่ยตลาดขึ้นไป สิบห้า เท่า มันไม่มีตัวไหนต่ำกว่า สิบห้า สมมุติ ถ้าคุณคุณเจอหุ้นที่ต่ำที่ สิบสอง เนี่ย ถ้าเฉลี่ย สิบห้า แต่ว่าคุณเจอหุ้นที่ สิบสอง เท่า หุ้นตัวนี้ถือว่าถูกนะมันไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือแพง แต่ว่าในเชิงของวิธีของคนนี้เขาบอกว่า มัน ให้เปรียบเทียบกับตัวอื่นด้วยนะ อย่ามองตัวเดียวว่าต่ำสิบแล้วถูกหรือเกินสิบแพงนะฮะ ให้เปรียบเทียบกับตัวอื่นในในเพื่อนของมันด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นผลการศึกษาของไอ้คนนี้นะฮะตัว เอช เอช ดี นะฮะเขาก็เอามาลองเรียงดูบอกว่าเฮ้ยถ้าบวกกันปุ๊บเนี่ย เอา value เอา momentum เอา earning revision มาบวกกันนะครับ ได้ return สมมุติเลียนแบบพอร์ตการลงทุนตั้งแต่ปี แปดสิบสี่ ถึงปี สองพัน นะครับ สุดท้ายมันได้ return ดีกว่า ทุกวิธีเลยนะฮะเอามาเอามันมาผสมพันธุ์กันซะนะครับ ทุกๆวิธี โดยวิธีที่เขาบอกคือเอามา normalize มันก่อนแล้วค่อยบวกกัน นะครับ ตัวไหนสูงก็เรียงลำดับมาเลยนะครับ นี่ก็เป็น วิธีหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีของผมนะฮะที่เคยทำขึ้นมาเมื่อก่อนนะครับ จริงๆวิธีนี้ คงพูดชื่อโบกได้นะครับ เพราะว่าโบกมันปิดไปแล้ว เมื่อก่อนผมอยู่ตัวสคริปต์นะฮะ เอส ซี อาร์ ไอ ตัวสถาบันวิจัยนครหลวงไทยก็ทำโมเดลนี้ขึ้นมาง่ายๆนะครับ กับ head เก่าของผมก็คือคุณสุกิตนะครับ ก็หาจับเรื่องของ Analyst Revision กับด้านเทคนิคแบบง่ายๆนะครับพวก moving average เส้นตัดกันเส้นยาวตัดเส้นสั้นหรือ volume ห้า ห้าวันย้อนหลังเฉลี่ย ห้า วันย้อนหลังเทียบกับที่ผ่านมา ยี่สิบ วันอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนี้เนี่ยมันทำให้ได้โมเดลหนึ่งที่ใช้จับโมเมนตัมระยะสั้นของตลาดได้ นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ หน้านี้ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับ ว่าเอ๊ะนักวิเคราะห์ปรับประมาณการแล้ว มันต้องดูนู่นดูนี่เต็มไปหมดเลยว่ามันจะ impact ราคาหุ้นไหม แล้วทำไมเราไม่ดูง่ายๆล่ะว่านักวิเคราะห์ปรับประมาณการแล้ว ราคาหุ้น impact ไปนิดนึง เราค่อยเข้าหุ้นตัวนั้นไม่ดีกว่าหรอง่ายดีไม่ต้องไปดูว่านักวิเคราะห์คนนี้เก่งไม่เก่ง เราดูเลยว่าปรับปุ๊บเฮ้ยหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นถึง target เขาหรือยังยังไม่ถึงน่าจะไปต่อนะ อย่างนี้ดีกว่าไหมนะครับ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมทำขึ้นมานะครับ ก็คือมีการ revision มีการปรับ recommendation ปุ๊บ volume เข้าในช่วง สาม วัน ห้า วันที่ผ่านมา moving average เริ่มตัดเฮ้ยสัญญาณสัญญาณมาแสดงว่านักวิเคราะห์คนนี้แม่งเจ๋งจริงว่ะ มันปรับแล้วมันมี impact จริงว่ะ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้นะครับพอช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมอยู่ KGI นะครับ ถ้าใครเป็นลูกค้าตั้งแต่ปีสองปีก่อนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็น paper ฉบับหนึ่งที่ผมเขียนมาเป็นเรื่องของตัว quantitative analysis นะครับ ผมก็ทำขึ้นมาเป็น quant นะครับ อันนี้เป็น paper เก่าเลยนะครับคอปมาจาก paper เก่าไปขุดของเก่ามานะครับ ของตัวเองนะที่ KGI นี่เองนะครับไอตัวแท่ง แนวตั้งนะครับ แนวตั้งกับแนวนอนนะฮะเขาบอกว่าผมทำ fundamental เป็นแกน y คือแนวตั้งนะฮะ fundamental คือเรื่องของตัว recommendation revision earning revision นะครับ มีการปรับประมาณการไหมนั่นเองนะครับ แกนนอนก็เป็นเรื่องของเทคนิค volume เข้าไหม moving average เริ่มตัดนะ นะครับ อันนี้คือแกนนอน ผมก็จับมันมาผสมกันนะครับ แล้วก็เรียงลำดับใช้วิธี normalize นั่นแหละ แต่ว่า ก็มาเรียงลำดับซะเป็น normalize แล้วก็แปลงให้มันเป็นค่าศูนย์ถึงร้อยนะครับแปลงอย่างง่ายๆเป็น percentile นะฮะศูนย์ถึงร้อยแล้วก็พอตกราฟลงไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันพอตกราฟลงไปในเชิงเทคนิค ถ้าอยู่ quadrant ที่ หนึ่ง ขวาบนสุดพูดง่ายๆคือ recommendation revision เต็มที่มีการปรับประมาณการเต็มที่ เชิงเทคนิค volume เข้าสุดๆนะฮะ volume เริ่มเข้าเริ่มมีอะไรผิดปกติ มันจะตกที่ quadrant ที่ หนึ่ง ก็เป็น buy signal เสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่ผมเลือกหุ้นมาบางทีมันตกมา สิบ ตัวอย่างเงี้ย ผมก็กลับเข้ามาดูกันอีกทีก่อนที่จะแนะนำทุกคนนะฮะว่าเฮ้ยตัวเนี้ยผมว่ามันเกินไปนะ ผมว่าราคามัน มันมัน react เร็วไปหน่อยนึงมันเข้าข่าย over reaction ผมก็จะไม่เลือกนะฮะก็จะเลือกตัวที่อาจจะ react แต่ไม่มากเกินไปนะไม่ over react นะฮะแต่ตก quadrant หนึ่งอันนี้คือ buy signal นะครับ ถ้าตก quadrant สามนะครับ ตก quadrant สามเนี่ยก็คือ มีการปรับประมาณการลงเต็มที่เลย แล้วก็สัญญาณเทคนิคแย่มาก volume หดหาย นะครับ อย่างตอนนั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตอนนั้นถ้าจำได้ก็ที่แบบตก sell บ่อยๆเลยก็พวกอะไรฮะ ที ที เอ เอส เอส ไอ พวกนี้ฮะที่ตกบ่อยๆเลยตอนนั้นที่ผมทำเมื่อปีก่อนนะฮะ ที ที เอ ตกบ่อยๆ นี่ก็เป็นพวก เอ โอ ที อะไรเงี้ยฮะตอนนั้นที่ทำนะครับ แต่ว่าอันนี้เหมาะสำหรับการ trading เป็นลักษณะ weekly นะเพราะว่าบางทีเนี่ยพอมัน react ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะจบรอบของมันก็ได้ เพราะมันเป็นแค่สั้นๆนะจับสัญญาณโมเมนตัมของตลาดสั้นๆนะจับสัญญาณตลาดสั้นๆนั่นเองนะ quadrant สองก็คือ fundamental ดีนะ นักวิเคราะห์ปรับประมาณการนะ แต่ว่าคนไม่เล่น อันนี้ก็เข้าข่ายว่าเฮ้ย แม่งไม่มีคนสนไอ้นักวิเคราะห์ที่ปรับเลย ครับ ไม่ไม่เล่นนะฮะหุ้นประเภทนี้ไม่เล่นยกตัวอย่างนะครับ ถ้า quadrant